สวัสดีค่ะพี่น้องปองปายสุผู้สุคนมาพบพ้อกับกินไปแซ่บไปอีกคือเก่าจ้ะพี่น้องมื้อนี้ได้หยังมาติ ได้ไอ้ปลาญี่ปุ่นจ้ะได้ปลาญี่ปุ่น น้ำปลาร้านะจ๊ะเนาะปลา ไอ อูโทโร่ โอโทโร่แล้วก็ มาได นะคะอูโทโร่แล้วก็มาไดฮามาจิ มากินนำกันจ้ะพี่น้องโอ้ย มากินนำกันแซ่บๆเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะมื้อนี้มาทายอยู่ข้างล่างจ้ะพี่น้อง ปลาญี่ปุ่นนะจ๊ะมื้อนี้เด็ดปลาญี่ปุ่นจากบ่เคยกินคือกันนะพี่น้องเพราะเขาว่ามันแพงนะจ๊ะแต่ว่ากะ ของสมนาคุณจ้ะพี่น้อง บ่ได้ซื้อเองจ้ะมากินนำกันมือใหม่ล่างมาแล้วเรียบร้อยจ้ะพี่น้องผักก็มีหยังมากมายจ้ะผักก็มี แตงกวาจ้ะแล้วผักกาดขาวแล้วก็ไอ เม็ดสตอจ้ะแล้วก็ กระเทียมโทนดองจ้ะพี่น้องมาจ้ะมากินกันจ้ะพี่น้อง อันจำซื้อปลากับอะไรหรอกจ้ะลาดจ้ะลาด ตุ้ยค่ะตุ้ยน้ำปลาแดกค่ะ นี่จ้ะพี่น้องจ้ะนี่จ้ะ โมม แซ่บ ขอใส่ตะเกียบ นั่งอยู่ข้างล่างระวังดากพี่น้อง <laughs> ย่านรถตำดาก เอาโมมจะพี่น้องมากินน้ำกันแซ่บๆ กัน ปลาเนื้อนุ่มละลายปาก ลมแห้งไงพี่น้องนั่งอยู่ข้างล่าง นี่ยัง แซ่บพี่น้อง อร่อยมาก มุม พี่น้องสมกับราคาแพงด้วยจ้ะ เนื้อนุ่มละลายในปากเลยพี่น้อง อร่อยมาก พี่น้องจ้ะ มากินน้ำกันจ้ะ อร่อย สองชิ้นใหญ่ๆเลยค่ะ เนื้อปลานี่จีออกสีแดงๆจ้ะพี่น้อง ตอนแรกเบิ้งนึกว่ามันเนื้องัวจ้ะแต่บ่แมนจ้ะ เนื้อปลาจ้ะ อร่อยมาก
เดี๋ยวลงใส่นะ
พี่น้อง มอม อร่อย ตุยน้ำปลาแดกพี่น้อง อร่อยมาก แซ่บโพดโพกโมกจัง รถขายผลไม้กับมากพี่น้อง กินจิ้มกับน้ำปลาร้า แซ่บๆนัวๆบ่เลี่ยนจ้ะพี่น้องแซ่บ อร่อย แฟนคลับตัวน้อยนั่งอยู่หลังกล้องพี่น้อง จ้องหน้าป้า ป้ากินเป็นตาแซ่บว่าซั่น โมม น้อง ตามด้วยสตอ
ตัดเสียบปลั๊กอ่างไฟเนี่ย
พี่น้องเนื้อปลาหวานหวาน แซ่บคัก แซ่บ เนื้อนุ่มละลายในปาก น้อง สองชิ้นใหญ่ๆ นวลมันลงไป แซ่บครับพี่น้อง มม กินเปล่าๆเปล่าๆพี่น้อง แซ่บแห้ง ครั้งแรกค่ะพี่น้องที่ได้กิน
วันนี้เซลหามังคุดได้ไว้ทานครับพี่มังคุดเนื้อดี4 โล 100ครับ
ปกติกินแต่แซลมอนจ้ะ ครับ
มังคุดหวานๆขายกัน4 กิโล 100ครับพี่2 โล 50 บาท
รถขายผลไม้ก็มาพี่น้อง มาพี่น้องมา โมมครับนี่สิลาไปแล้วพี่น้อง สิมานวลต่อจ้ะพี่น้องจ้ะ โมมจ้ะ แบบ เหลืออยู่หน่อยหนึ่ง แซ่บหลายพี่น้องถูกใจ เนื้อนุ่มละลายในปาก อิ่มแล้วจ้ะพี่น้องแต่ว่ากับเหลืออยู่แต่สิมันนวลต่อจ้ะ หลายนาทีแล้ว คลิปนี้ก็สิลาไปแล้วจ้ะ ฝากไว้ซ้ำนี้แหละจ้ะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe คือเก่าแล้วจ้ะเนาะจ้ะเป็นกำลังแรงใจให้กันเนาะจ้ะพี่น้องจ้าพ้อกันคลิปหน้าคลิปนี้ลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ